ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนออนไลน์นะครับ โจทย์บอกว่านะครับจงหานะครับสัมประสิทธิ์นะครับของ x กำลัง สี่ y กำลัง หก นะครับ จากการกระจาย สาม เอ็กซ์ บวกกับ สี่ วาย นะครับ ยกกำลัง สิบ นะครับ จากความรู้ที่เรามีนะครับ เรารู้ว่านะครับพจน์ที่นะครับพจน์ที่ t r บวกหนึ่งนะครับ จะมีค่าเท่ากับ n เลือก r นะครับ คูณอยู่กับ x กำลัง n ลบ r y ยกกำลัง r ใช่ไหมครับ โอเค สัมประสิทธิ์ก็คือตัวไหนครับ สัมประสิทธิ์ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าให้หาสัมประสิทธิ์นะครับ เราก็จะหาเฉพาะ n เลือก r นะครับ อ่ะ เราจะมาดูว่า n คือเท่าไหร่นะครับ จากการกระจายสูตรนี้เนาะ มันมาจากการกระจายนะครับ x บวก y ยกกำลัง n นะครับ เพราะฉะนั้น n ของเราก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่าเรากำลังจะหา สิบ นะครับ n คือ สิบ r คือตัวไหนนะครับ r ให้เราดูตัวนี้เลยนะครับ r ให้เราดูตัวนี้ ตัวเลขชี้กำลังของ y นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น r ก็คือ หก นั่นเองนะครับ r คือ หก นะครับ ก็จะเป็น สิบ เลือก หก นะครับ x ยกกำลัง n ลบ r y กำลัง r เนาะ เราจะหา เราจะต้องหาด้วยนะครับ เราจะต้องหาด้วยนะครับ เราจะต้องหาด้วย เพราะว่า x ไม่ใช่ x x มาเป็น สาม เอ็กซ์ y มาเป็น สี่ วาย นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะหาด้วยว่า x ก็คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลัง n คือ สิบ ใช่ไหมครับ r คือ หก นะครับ r คือ หก คูณอยู่กับ y y เป็นเท่าไหร่ครับ y เป็น สี่ วาย นะครับ ยกกำลัง r นะครับ ก็คือยกกำลัง หก นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า สิบ เลือก หก นะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลัง สี่ นะครับ สี่ วาย ยกกำลัง หก โอเค ครูก็จะหาอะไรครับ หา สิบ เลือกเลือก หก นะครับ สิบ เลือก หก นะครับ คืออะไรครับ ก็คือ สิบ แฟก หารด้วย สิบ ลบ หก แฟก คูณอยู่กับ หก แฟก นะครับ เราก็กระจายไปจนถึง หก แฟกแล้วกันเนาะ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก แฟก ข้างล่างก็จะเป็น สี่ แฟก สี่ แฟกคือ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง คูณอยู่กับ หก แฟก ใช่ไหมครับ ตัดทอนครับ ตัดทอน ปื๊ด ปื๊ด เนาะ อันนี้ครูสอนไปแล้วเนาะ เร็วหน่อยนึงนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ตัดยังไงก็ได้เนาะ ตัดตัดไปนะครับ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สอง หนึ่ง สอง อ่ะตัดตัวนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ สอง หนึ่ง สอง นะครับ สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ คูณอยู่กับ สิบ นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ คูณอยู่กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นั่นเนี่ยก็จะได้เท่าไหร่ครับ สามกำลังสี่ x ก็กำลังสี่ด้วยนะครับ คูณอยู่กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น สี่กำลังหก แล้วก็ y กำลังหกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะได้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยสิบ คูณอยู่กับ สามกำลังสี่ คูณอยู่กับ สี่กำลังหก นะครับ คูณอยู่กับเท่าไหร่ครับ x กำลังสี่ y กำลังหก โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามตัวเลขนะครับ โจทย์ถามตัวเลข หน้า x กำลังสี่ y กำลังหก ตัวเลขหน้า x กำลังสี่ y กำลังหก เพราะฉะนั้นตอบ ตอบเป็น สองร้อยสิบ คูณอยู่กับ สามกำลังสี่ แล้วก็คูณอยู่กับ สี่กำลังหก ตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ นักเรียนไม่ต้องอะไรครับ ไม่ต้องคูณนะครับ เพราะฉะนั้น นั่งทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกทำนะครับ ตามคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ